สวัสดีค่ะทุกคน การพูดในที่สาธารณะ อี พี หนึ่ง ตอนที่หนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีสามตอนนะคะ แต่แต่ละตอนนี่ก็จะมาเล่ารายละเอียดต่างๆให้ฟัง ก่อนที่เราจะรู้เคล็ดลับจะบอกว่าเคล็ดลับเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าประวัติย่อๆของพี่เอนี่ก็มาในแนวนี้เลยโดยตรงเลยนะคะ คือการพูดในที่ชุมชน การฝึกพูดในที่สาธารณะนะคะ ใครเข้ามากดเม้นต์กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ เพราะเรื่องนี้เราจำเป็นทุกคนที่ใช้โซเชียลในการทำมาหากินต้องเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวพี่เอขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งหรือใครเข้ามาแล้วกดแชร์ได้นะคะ เอาไว้ให้เราได้เรียนรู้นะคะ อ่า พี่ขอแชร์แป๊บหนึ่ง อ่า แชร์ไปแล้วนะคะ โอเค สวัสดีค่ะน้องโอ อืม เพราะอะไรรู้ไหม การพูดในที่สาธารณะในยุคนี้ก็คือการไลฟ์สด แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่เรายังไม่รู้หลักเกณฑ์หลักการชัดๆว่าทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องการพูดในที่สาธารณะหรือการไลฟ์สด จริงอยู่วัตถุประสงค์ของการไลฟ์สดที่พี่เอให้กับพวกเราหลายๆคนที่เรียนคอร์สออนไลน์กับพี่เอเนาะก็คือว่าอย่างน้อยเรากล้าเปิดหน้ากล้องเป็นดาราหน้ากล้องแล้วพูดได้อะมันก็ถือว่าดีแล้วนะคะ แต่มันจะดีขึ้น เขาเรียกว่าอะไรอะดียิ่งขึ้นได้อย่างไร อืม ดียิ่งขึ้นได้อย่างไร สิ่งแรกเลย ก่อนที่เราจะไลฟ์สดอะเราต้องทำอะไรก่อนคะน้องโออ่าเราเราเราเทรนกันสองคนนี่แหละ ใครยังไม่เข้ามา เพราะว่ามีหลายคนจะตามเข้ามาอยู่นะคะว่าอ่าเนื่องจากว่าปรึกษาพี่เอมาหลายคน พี่เอก็เลยว่าอ่าใครเข้ามาเอ่ออุ้ยใครมาหลายคนเลย <laughs> ตื่นเต้น นี่คือการไลฟ์สดที่แบบว่าเวลาเราเจออะไรเราก็จะแบบมี acting นิดนึงอะนะคะ อืมเรื่องแรกเลยก็คือว่าการเตรียมการพูด อี พี หนึ่งก็คือการเตรียมการพูดนะคะ เตรียมการพูดข้อแรกคือ ก็เตรียมการพูดนั่นแหละ แต่เตรียมการพูดมันมีปลีกย่อยลงไปอีกนะคะ คือว่าหนึ่งเราต้องรู้จริงในสิ่งที่พูด เราต้องรู้จริงในสิ่งที่พูด แปลว่าเวลาเราจะไลฟ์สดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากทำอ่ะ เรารู้จริงแค่ไหน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะความที่เรารู้จริงอ่ะ มันจะทำให้เรามีความมั่นใจ อ่า ใครเอ่ย ใครเข้ามาสวยๆนะคะ อ่า การที่เรารู้จริงมันจะทำให้เรามีความมั่นใจนะคะ อย่างน้อยแหละ สิ่งแรกที่พี่เอ๋บอกว่าทำไมเราต้องไลฟ์สด เพราะถ้าเป็นสมัยก่อนนะ เราต้องหาเวที อย่างพี่เอ๋นี่ ผ่านการ เขาเรียกว่าการฝึกการพูดของระบบ Toastmaster นะคะ ซึ่งจะมีทุกวันจันทร์ แล้วในทุกวันจันทร์อ่ะ มันต้องมีสมาชิกอ่ะ อย่างต่ำอ่ะ ห้าคนขึ้นไป เพราะมันก็จะมีตั้งแต่คนจับคำพูดฟุ่มเฟือย คำพูดฟุ่มเฟือยมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวจะต่อไปข้อต่อไปนะคะ คำพูดฟุ่มเฟือย ท่าทางการพูด น้ำเสียงชัดเจนไหม อักขระ รอเรือ ลอลิง ชัดเจนไหม เวลาตรงกับที่ตั้งไว้ไหม เพราะมีเวลาให้ห้านาทีนะ ถ้าทุกคนตั้งใจฟัง พี่เอ๋เชื่อว่าทุกคนจะได้รับการพัฒนาไปด้วยกันนะคะ ถึงแม้วันนี้เรารู้แล้วล่ะว่าเราก็พัฒนามาในระดับหนึ่ง แต่เราเชื่อว่าเราสามารถพัฒนาได้อีก วันนี้พี่เอ๋ก็เลยอ่าไม่นั่งนะคะ มายืนนะคะ เพื่อจะออกท่าทางได้ชัดเจนว่าการพูดในที่สาธารณะยังยังไม่ได้ไปหาเสียงนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ไปหาเสียง ยังไม่ได้อยู่พรรคไหนนะคะ แต่ มันไม่เชิงที่จะบอกว่าทำสิ่งนี้เพื่ออนาคตไทยอ่าไม่ใช่ เพื่ออนาคตเรานะคะ <laughs> ไม่ได้อยู่พรรคไหนนะ <laughs> ไม่ได้อยู่พรรคไหนนะคะ ดีใจที่น้องๆหลายคนเข้ามาฟังตอนนี้นะคะ ว่าวันนี้กว่าเราจะมาพูดแบบนี้ได้อะเราฝึกปรือมาใช้ระยะเวลามาในระดับหนึ่ง ดังนั้นวันนี้ ชูเขาเรียกว่าอะไรจงฉวยโอกาสที่มีโอกาสเนี่ยทำในสิ่งที่เราทำได้ แล้วมันจะค่อยๆฝึกพัฒนาต่อไปได้ เรื่องแรก รู้จริงในสิ่งที่พูด ขอยกตัวอย่างเช่นพวกเราในที่นี้เวลาเราจะแชร์เรื่องไลฟ์สดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะพูดเรื่องนี้ ให้เราเน้นหลักๆเป็น คือพูดแล้วคนจำได้ว่าวันนี้โอพูดเรื่องนี้นะ วันนี้พี่เอ๋พูดเรื่องการพูดในที่สาธารณะเรื่องการเตรียมการพูด อ่า สิ่งนี้สำคัญนะเพราะบางคนโหพูดยาวมากแต่คนจำจำไม่ได้เลยว่าเขาพูดเรื่องอะไรเอาสวัสดีค่ะน้องแก้ว เป็นหัวข้อที่พี่เอ๋ให้คำปรึกษาพวกเราบ่อยพี่เอ๋ก็เลยมาพูดอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะยุคนี้เราอาจจะไม่ได้ไปพูดในที่สาธารณะที่แบบว่าไปยืนจับไมค์คนเยอะๆอะไรอย่างนั้นไม่ใช่แต่เราพูดใน ไลฟ์สดเรานี่แหละคนฟังเราไม่รู้เลยว่ามีใครบ้าง อย่างน้อยเราก็จะได้ฝึกตัวเองได้โอเคไหมคะ การเตรียมการพูดสำคัญเนาะเรื่องที่สอง อ่าโอเคน้องโอดีมากนะคะรู้จริงในสิ่งที่พูดนะคะ เรื่องที่สองก็คือการฝึกท่าทางอ่าเช่นเวลาเวลาเราบอกว่าการที่เราจะไปพูดเรื่องสุขภาพใช่ไหมแก้ว ถ้าเราไปบอกว่า อืมวันนี้คุณรู้สึกเศร้าใช่ไหม คุณรู้สึกเหงาใช่ไหม เรามีทางออกให้คุณ เออเพราะอะไรรู้ไหมคุณกินแล้วมันจะ feel great แน่ อันนี้ทดทดสอบให้ดูนะคะจริงๆมันก็เรื่องจริงนั่นแหละนะคะว่ามันคือท่าทางในการที่จะแบบพูดแล้วแบบโอ้ยคุณฟิน great แต่ฟิน great ฟินมากอ่ะมันมันอยู่กับท่าทางเราจริงๆดังนั้นวันนี้เนี่ย คนจะสัมผัสสิ่งที่เป็นความจริงจากเราได้อะมันก็คือการแสดงออกของเรา มันจึงจำเป็นในการที่ต้องฝึกต้องเรียนรู้อืม อีกคนใครเอ่ยอ๋อน้องเมย์อ่าศรีสะเกษ ขอบคุณค่ะน้องเมย์มาฝึกพูดนะน้องเมย์พี่รอมานานแล้วนะที่น้องเมย์จะไลฟ์สดนะคะก็ เชื่อว่าจะเห็นในเร็วๆนี้นะคะ คุยกับพี่ได้นะคะ <laughs> ในการเริ่มต้นการไลฟ์สดนะคะคุณจะถูกกดดันนะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจนอ่ะเราก็จะมีความมั่นใจในการที่จะไลฟ์สดนะคะ ดังนั้นวันนี้เรารู้แล้วว่าเรื่องแรกคือรู้จริงในสิ่งที่พูดคุณรู้เรื่องจริงเรื่องไหนเช่นน้องเมย์รู้เรื่องจริงเรื่องสายตามาพูดเรื่อง V plus สิเพราะเนี่ยพวกพี่อยู่หน้าจอพวกพี่ต้องใช้ อ่าอย่างน้อยพี่วัยเนี้ยบางคนยังไม่ใส่แว่นแต่พี่ใส่แว่นแล้วอ่ะเออ เออเออเออน้องเมย์มาพูดเรื่อง V plus เลยนะ เพราะตัวเองทำงานในเรื่องแว่นตาใช่ไหม เป็นความรู้ถ้าคุณไม่ให้คุณค่าคนอื่นก่อนคนก็จะไม่เห็นว่าคุณเป็นใครทำอะไรอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ข้อสองฝึกท่าทาง พี่บอกไปแล้วนะคะ ข้อสามฝึกจังหวะการพูดอ่าเฮ้ยเข้ามามากเรื่อยๆสี่ห้าหกคนแล้วเออเออเออ อ่าจังหวะนะคะไม่ใช่เต้นไม่ใช่เต้นใส่จังหวะเพลงเวลาพูดนะคะจังหวะหมายถึง เวลาเราสื่อสาร เรื่องนี้ สำคัญมากๆคุณอย่ามัว ไปเสียเวลากับเรื่องด่วนจนลืมทบทวนเรื่องสำคัญ อันนี้คือจังหวะน้ำเสียงโทนเสียง โอ้ยน้องแก้วอะดูเป็นธรรมชาติมากมาก เออ คือแบบ อันนี้คือน้ำเสียง หรือแม้แต่น้องตินตินเด็กเด็กหลานอยู่ที่บ้าน อยู่ไหนอะทำไมไม่มาทำไมไปไหนมาเนี่ยคือแบบ อันนี้คือเสียงเด็กไง เขาเรียกว่าโซน เสียงโทนสอง อืม บางครั้งอะในการฝึกฝึกการใช้เสียงอะเราต้องรู้ว่ามันมาจากกระบังลมเราไม่ใช่มาจากแค่คอคอเรานะคะ ดังนั้นหลายคนพี่พี่เอเห็นเวลาสื่อสารน่ะ ถ้าเราใช้น้ำเสียงโทนเดียว ไม่น่าไม่น่าตื่นเต้นไม่น่าไม่น่าฟังให้จบอ่ะ เออ คือเรามีความรู้สึกว่า ฟังไปกูจะหลับกับมันน่ะ เออ เคยไหมคือแบบว่าน้ำเสียงแบบ น้อยนะเขาถึงเขาถึงมีหนังสือว่า คนประสบความสำเร็จทำไมต้องฝึกพูด เพราะการพูดมันไม่ใช่แค่ว่า พูดอะไรก็ได้ แต่ลักษณะท่าทางจังหวะน้ำเสียง มันมีโทนต่ำมันมีโทนสูง เฮ้ย รู้งี้นะทำไมไม่รีบทำตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย ทำไมเพิ่งมาทำตอนนี้ เออ รู้งี้นะทำตั้งนานแล้ว ไม่ต้องตกใจนะคะ พี่เอกำลัง test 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 ในการฝึกท่าทางน้ำเสียงการพูดนะคะ ให้พวกเรารู้ว่านี่คือแนวทางในการที่จะส่งพลังไปทั่วพื้นปฐพีได้นะคะ เราต้องมีพลังกับตัวเองก่อนเพื่อจะส่งไปข้างนอกได้ ดังนั้นเรื่องที่สามคือ อ่ามีคนจด short note นะคะ <laughs> พี่พี่พี่ test เสียงพี่สอนอยู่ <laughs> ฝึกจังหวะนะคะว่าเราคุยกับคนทั่วไป หรือตอนนี้เรากำลังให้ความรู้ หรือตอนนี้เรากำลังคุยกับเพื่อน หรือเรากำลัง training อ่ามันมันมันต้องมีจังหวะจะโคนในการที่จะฝึก เพราะบางทีเราไปเยี่ยมคนป่วยแล้วแบบเฮ้ยนอนป่วยได้ไงเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้น ทักษะมันก็ มาจากการทำซ้ำน้ำเสียงมันมาจากความรู้สึก ความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในเราอะว่าวันนี้เราอยากให้เขาอะรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เรากำลังสื่อสารเขา โอเคไหมคะ ถึงข้อไหนละ ฝึกจังหวะการพูดใช่ไหมเออพี่เอหรือพี่พี่เอเพิ่มเติมก็คือว่าการพูดเนี่ยนอกจากอักขระจะชัดเจน รอรอเรือลอลิงนะคะ เอ่อ เอาแค่ภาษาไทยก่อนเนาะภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วบูยจริงๆก็ใช้อยู่ <laughs> ฝึกการออกเสียงภาษาที่ใช้ชัดเจนนะคะคำฟุ่มเฟือยเช่น ถ้าอีฉันไม่เอออีฉันก็ไปต่อข้อต่อไปไม่ได้ถ้าอีฉันไม่คือแบบว่าคือแบบว่าคือแบบว่าแบบว่าแบบว่าอย่างนี้นะคะอุ้ยคือถ้าแบบอะไรอะไรอะไรคือโอ้โหแบบเฮ้ย ไอ้นี่เมื่อไหร่มันจะพูดต่อวะอะไรมันจะพูดต่อข้อต่อไปวะกูกูรอฟังมันมากมันพูดซ้ำไปซ้ำมาอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้น วันเนี้ย โอ้ my god แปดเก้าคนแล้วอ่าอันนี้คือพี่ก็ตื่นเต้นจริงๆอะนะคะ วันเนี้ยเชื่อได้เลยว่าการฝึกพูดของเราอะเราใช้ได้งานทุกแขนงเราใช้กับทุกสิ่งที่เรา ยังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้โอเคไหมยังไงก็เราก็ต้องสื่อสารแต่การสื่อสารของเราอะ เวลาเราไปขอน้ำเสียงเราถ่อมตนถ่อมใจแค่ไหนน้ำเสียงเราอ้อนวอนหรือไปขอความช่วยเหลือเขาเองแบบทำให้หน่อย ไม่ได้นะคะ เออเพราะพี่เอเป็นมาทุกทุกสไตล์แต่การถ้า คิดง่ายๆเลยเอาใจเขามาใส่ใจเราอะเออง่ายสุด ถ้าเขาฟังน้ำเสียงอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไงเฮ้ยถ้าเราพูดแบบนี้คนฟังจะรู้สึกยังไงมันก็จะมาวกวนมาเรื่องเป้าหมายในการที่เราจะสื่อสารเขาอะคือเรื่องอะไรดังนั้นคำพูดฟุ่มเฟือยอะมันจะลดลงได้ก็ต่อเมื่อเราฝึกพูดบ่อยๆแล้วก็มีคนมาคอย ในในการฝึกพูดของพี่เอเราใช้คำว่ามีคนจับคำฟุ่มเฟือย เช่น แบบว่าแบบว่า ก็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 อย่างนี้ค่ะเออเออเอออืมอืมอืมก็ก็อันนะอันนะอันนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาค่ะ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 มากเกินไปก็ไม่ก็ไม่ดีนะค่ะมากเกินไปก็ไม่ดีดังนั้นให้ดูคำฟุ่มเฟือยที่เราใช้อ่ะ หรือแม้แต่การเขียนคอนเทนต์คำไหนที่มัน เช่นแต่แต่แต่ว่าแต่แต่แต่อย่างนี้นะ พี่เอนี่ฝึกทุกวันเลยนะคะในเรื่องการใช้คำฟุ่มเฟือยให้ลดลงให้ได้โอเคไหมคะ ข้อสี่ รู้จัก หลักการใช้คำโวหารของตัวเอง พวกเราเข้าใจคำว่าโวหารเนาะ อันนี้คอร์สจะบอกคอร์สภาษาไทยก็ได้นะเนี่ยเหมือนพี่เอสอนคอร์สคอร์สวงในแต่มีมีแต่พวกเราจริงๆแล้วพี่เอก็ตั้งใจให้พวกเรานั่นแหละได้เรียนรู้จริงๆว่าคำว่าโวหารคืออะไร คือคำที่มัน ให้ข้อคิด ให้แรงบันดาลใจคน ให้ความรู้สึกว่ามีพลัง เป็นสำนวนโวหารที่แบบเฮ้ย พี่เออะถ้าพี่เอพูดนะทุกคน yes อ่า คิดไหมทำไมเป็นแบบนี้ได้ เพราะว่าอะไร พ่อพี่เออ่านหนังสือเยอะ พออ่านหนังสือเยอะ พี่เอก็จำ automatic อะว่าโวหาร การจะใช้โวหาร การปิด การคุย เราจะใช้คำไหนที่คนจำแม่นจำได้ เออ เหมือนเนี่ยวันเนี้ยพี่เอพี่เอทำคอนเทนต์ใช่ไหมในแต่ละวันน่ะ พี่เอก็จำได้ automatic อะ คุณจะให้ความสำคัญ ก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นสำคัญกับคุณ อ่ะ มันมันเป็นคำที่แบบว่า อ๋อ เราพูดประจำ หรือ ความพยายามไม่ใช่ ความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จมีความพยายาม อันนี้มันเป็นเหมือนกับสำนวนโวหารที่แบบว่า เฮ้ย ดูพี่เอพูดแต่ละคำที่มันโดนอ่ะ มันใช่อ่ะ จริงๆแล้วใครคือต้นแบบเราที่แบบพี่เอเป็นแบบนี้ คุณพิทักษ์นะคะ <laughs> คุณพิทักษ์เป็นบุคคลท่านหนึ่งที่แบบว่า โอ้โห พูดมาแล้วพี่เอรีบจดแต่ไหนแต่ไรนะ จดจดคำคมไว้ จดคำนี้ โอ้โห โดนมาก ใช่มาก จนพี่เอแม่นในคำว่า I don't know but I believe อ่า พี่เอจะใช้คำนี้บ่อยมาก I don't know but I believe อืม ผมไม่รู้ว่ามันจะมายังไง แต่เชื่อว่ามันเป็นไปได้ นี่ ถ้าพวกเราจำแม่นนะ พวกเราจะเอามาพูด automatic ไม่ต้องไปแบบ อุ้ยหา หา หาที่จดไว้ก่อนนะคะ ว่ามันเขียนไว้ตรงไหน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ใครเอ่ย อ่า อ๋อ โค้ชพชาก็เข้ามา สวัสดีค่ะ โค้ชพชา ส้มตำอร่อยไหม ดังนั้นสำนวนโวหารของตัวเองอ่ะ มันจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง คำพูดมันอาจจะเหมือนกันนะ แต่ โวโวหารหรือภาษาที่เราใช้กับผู้คน คนก็จะจำเราแม่นว่า โหย พี่เอนะ พูดแล้วโคตรท้าทายใจอ่ะ อยากไปทำเลย อยากออกไปทำอ่ะ เหมือนเมื่อคืนใช่ไหม พอคุณพิทักษ์พูดเสร็จ โอ้ ไฟลุก ฉันอยู่ไม่เป็นอ่ะ ฉันนอนไม่หลับเลยเมื่อคืน แล้วฉันก็คิดว่าวันนี้ฉันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็เลยได้ความคิดที่ว่าวันนี้มาเทรนเรื่องการพูดในที่สาธารณะ หรือในยุคนี้เราเรียกว่าการไลฟ์สดนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นการไลฟ์สดที่ทำยังไงเราจะดึงคนอยู่ฟังร้องแต่ต้นจนจบได้ มันก็จำเป็นต้องมาฝึกกันนะคะ ข้อห้า ข้อสุดท้ายนะคะของ อี พี หนึ่งนะคะ ข้อห้าก็คือ การรู้จักคนฟัง คุณต้องรู้ใช่ไหมคะว่าคนฟังที่คุณกำลังพูดเรื่องนี้คือคนกลุ่มไหน เราจะไปพูดให้ใครฟัง อ่า หลายๆ ครั้งเราพลาดเพราะเราไม่รู้ว่ากลุ่มคนที่กำลังฟังเราอ่ะคือคนกลุ่มไหน มันจะทำให้เราอ่ะ จี้จุดไม่ตรงประเด็นหรือการยกตัวอย่างทำให้เขาสัมผัสไม่ได้ว่าเฮ้ยยกตัวอย่างเรื่องอะไร อันนี้มันเรื่องนี้มันรวมไปถึงการทำเนื้องานที่เราจะพูดคุยกับ prospect เราใช่ไหมคะว่า สมมติว่าเราจะไปคุยกับเขาเรื่อง feel great แล้วเราไปเริ่มต้นด้วยคำแบบว่า เบาหวาน จริงๆจริงๆมันรวมได้หมดนะ feel great แต่ว่า เอาง่ายๆ เหมือนเหมือนที่หนังสือที่พี่ พี่กำลังอ่านอยู่ตอนนี้นะคะก็คือว่า อะไรที่ง่ายๆจับต้องได้สัมผัสได้ โดยไม่ต้อง อ่านแล้วต้องไปแปลอีกอะ่ะ คนจะเข้าถึง เนี่ยอย่างพี่เอ๋ทำคอนเทนต์คำคำข้อคิดอะไรต่างๆในแต่ละวันอะ ข้อคิดที่แชร์เยอะที่สุดเป็น อันที่พูดถึง การลงมือทำอ่า คือกำลังจะบอกกับทุกคนว่า วันนี้ สิ่งที่เราพูด มันก็คือย้อนกลับมาเนื้องานที่ตัวเราว่า การที่เราจะไลฟ์สดใครบ้างที่เข้ามาดูเราบ่อยๆใครบ้างที่เรามามาดูเราตอนที่เราพูดจริงๆแล้วอ่ะการไลฟ์สดพวกเรามันก็มีพวกเรานี่แหละแต่เราได้ออเดอร์จากไหน จาก prospect ผู้มุ่งหวังข้างนอกเราใช่ไหม เรารู้แล้วว่าอ๋อคนนี้ดูเราอยู่เรารู้แล้วว่า เป้าหมายเราอ่ะถ้าเราพูดเรื่องนี้คนนี้ต้องมาแอบฟังแน่ๆเลยนั่นแหละคือการที่เรารู้ว่าคนฟังคือคนกลุ่มไหนมันก็เท่ากับว่าเรารู้เป้าหมายว่าลูกค้าเราหรือคนที่เราจะไปนำเสนอคือคนกลุ่มไหนนะคะ ข้อห้าคือรู้จักคนฟังนะคะน้องโอ อ่า ข้อห้าคือรู้จักคนฟังว่าเป็นคนกลุ่มไหนนะคะดังนั้นวันนี้นะคะ อี พี หนึ่งเนี่ยเป็นการเตรียมตัวการพูดเนี่ยมันมีสามเรื่องนะคะก็อุบไว้ก่อนไม่บอกนะคะเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นสไตล์ที่ถ้าพี่เอ๋จะมาบอกว่ามันเป็นของระบบ Toastmaster มาแชร์นะ ผู้รู้ผู้ที่เขา advance มากกว่าเราอ่ะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ทั้งหมดเพราะพี่เอ๋มาเรียบเรียงใหม่เป็นหลักที่เราใช้ในยุคนี้จริงๆแล้วก็นำมาแชร์ให้กับน้องๆให้กับทุกคนว่าวันนี้การพูดในที่สาธารณะมันก็เป็นหลักการเหมือนเหมือนกันแต่ รู้ไหมความลับที่จะทำให้เห็นความแตกต่างจริงๆอ่ะมันก็คือพวกเราเอาไปทำแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยพูดแบบนี้แล้วมันได้อ่ะโอเคไหม เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะขอบคุณที่คนที่กดไลค์กดแชร์นะคะน้องเมย์น้องโอน้องแก้วน้อง เอพัทนะคะ เหมือนคำพูดเมื่อวานที่พี่ที่พี่เอโพสนะเป็นคำพูดปีที่แล้วนะคะพี่เอก็เลยมาโพสที่เพจเพราะมันตรงกับเราณจุดจุดนี้ว่า จุดที่ต่ำสุดของชีวิต ที่ทุกคนมีโอกาสประสบ ประสบพบเจอนะคะ จุดที่ต่ำสุดของชีวิตที่ทุกคนมีโอกาสประสบอ่ะ เป็นได้ทั้งจุดจบ และบทเรียนที่ดีในชีวิต ดังนั้นทุกๆอย่างที่เรากำลังทำอยู่ในเวลานี้มันเป็นการเรียนรู้มันเป็นการฝึกปรือเพราะไม่มีใครมาฝึกแทนเราได้ไม่มีใครทำแทนเราได้ ดังนั้น ศักยภาพเรามีเหมือนกันเรา สามสิบสองอวัยวะสามสิบสองคือมีเครื่องมือมีอะไรทุกอย่างเรียนรู้เหมือนกันเหลือแต่การลงมือทำว่าใครจะทำมากที่สุดโอเคไหมคะ ดังนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนฟังข้อคิดแค่การเริ่มต้น อี พี หนึ่งเนี่ย น่าจะนำไปใช้ได้ในการฝึกไลฟ์สดแต่ละคนได้นะคะก็เทคนิคเรื่องอื่นๆเดี๋ยวมาคุยกันส่วนตัวนะคะวันนี้ก็จบ อี พี หนึ่ง ตอนที่หนึ่งการเตรียมการพูดหลักการพูดในที่สาธารณะฉบับไทยบ้านเดอะซีรีส์ไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ